สวัสดีค่ะ เย้
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็คือพี่แอมไม่อยู่พูดไม่ได้กลับมาพบกับพวกเรา
จริง
เอ๊ะ
Okay.
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ก็คือยังจำได้ไหมที่เราซื้อ เอ่อเขาเรียกว่าซื้อเป็น photobook ไปเนาะซิงเกิลที่สิบเอ็ดก็คือ่ได้มาแล้ว
ใช
ได้มานานแล้วแหละ
นะ
ใช่ แต่วันนี้เราก็คือจะมาทำการแกะกล่องกันเนาะว่าด้านในอ่ะ unbox ดูว่าที่เราได้มามีใครบ้าง
ใช่
ใช่แล้ว
จะมาลุ้นกัน อ่ะถามก่อนถามก่อน อยากได้ใครอยากได้อยากได้เป็นการ์ดของ
อันซูอยากได้
อยาก
ใคร
ใคร
อยากได้น้อง อยากได้ photobook น้องวีแล้วกัน
อ่ะวีใช่ไหม
อุ้ ยก็คือฉันงง
ของฉันอยากได้เป็น music ค่ะมิวสิก
เออรู้เลย
ค่ะ ก็คือเป็น center ของเพลงนี้ด้วยค่ะ
อ่า
เออจิบปากจิบคออืม
อ่ะพี่ว่าล่ะ
ฉันอยากได้โมบาย
โมบายเออ ก็คือเป็นซิงของสิบ
เออโมบายก็
เอ
ใช
สอง่
อ
มา มาลุ้นกันจะมีหรือเปล่า อ่ะให้พี่ซูแกะ
อ่
มาแล้วโอ้ย
เย
า
้
ทางทาง BNK Official ก็แบบแพ็คมาอย่างดีมาก
มา จริง เราจะมาลุ้นกันนะคะว่า 10 อันนี้จะมี
ใครบ้าง
จีจี้มิวสิกหรือโมบายหรือเปล่า แต่ก็คือเอาจริงได้ใคร
น้องวีน้องวี
น้องวีน้องวีน้องวี
ก็เอาเอ้ยน้องวีพูดผิดน้องวี
น้องอาจีจี้ก็ได้
จริง
จีจี้ก็จริงๆชอบทุกคนเลย
พี่เชอก็ได้นะ พี่เชอก็ได้ปันก็ได้
เนาะ
จริงจริงๆชอบทุกคนนะแต่แค่แบบต้องเลือกอะนึกออกปะ
คันนิ้งก็ได้เอาแล้วหมดแล้ว
เออ
ครบหมดแล้ว
จริงครบแล้วแหละ
คันนิ้งก็ได้มามิงก็ได้
ใครก็ได้
ไปย่าก็ได้
เออไปยังน้องบู
มามินก็ได้พูดไปแล้วใช่ปะ
พูดแล้ว
ตื่นเต้นกันไหมทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าจะมีใครบ้าง
เออ นี่ค่ะ ที่เราสั่งมาก็คือจะเป็น photobook
ไหน ซูมซิซูมซูม
อ่ะซูม
ซูมซูม
ทีมซูม
โดยระบบอัตโน manual
เบิ่มเลย
ระบบ
หน้าตา
อ่าข้าง
manual
จะเป็นอย่างนี้นะคะก็
หลังด้วย อ่าแล้ว
ใช
คือตัวนี้ก็คือเป็นการ์ดเนาะแล้วก็สีขาว
่ ใช่ค่ะ
สีขาวอันนี้คือ
ใช่ บทการ์ดเหรอ
โปสการ์ดน่าจะโปสการ์ด
อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันแล้วกันเนาะว่าตัวนี้เป็นยังไง
เออ
แล้วก็ข้างในเป็นยังไง
จะลุ้นกัน อันที่หนึ่งเซเราต้องแกะดีๆ
อุ้ยตอนแรกคิดว่าอ๋อเป็น
อุ๊ย
อุ๊ย
อัลบั้มอะไรอย่างนี้
เอาเลยเหรอ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เอาเลย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
ไหม ไอ้นี้เป็น
ยัง
music card เอาไว้ฟังเพลงซึ่งมีจำนวน
ตอนแรก
6 เพลงเนาะเขาบอก อืม นี่ไง M48 application
เป็น music card นะคะอันนี้
อุ้ย นะให้ดูให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่า photocard บางคนอาจจะเห็นแล้วแหละเนาะ นี
เฮ้
อุ้ยสวยมา
่
ย
สามสิบสองคน
ก
ซูม
อ่ะอ่ะ
เป็นโปสเตอร์
ซูม
zoom in zoom in
ซูม zoom in ระบบ zoom in นั่นไ
เอ
เราเราไม่มีระบบ
อ
งน่ารัก
insert ภาพนะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เอาไม่เอา
เป็นแบบซูมซูม zoom in กับ zoom out ด้วยมือ
จริง อุ้ยแต่ว่าจะบอกว่ารูปนี้ชัดเห็นเห็นครบทุกคนเลยนะแบบเนาะคือไม่เล็กไม่ไอเนี้ยก็คือได้เขาเรียกอะไรนะให้ซีนทุกคนอะ
เออ เนาะเนาะ
จริงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบก้มหน้าเพื่อให้เพื่อเห็นน้อง
อืม จริง เออ
ชัดๆอ่ะอันนี้คือแบบ
พอดีเลยอะจริง
ระดับสายตาเลยอ่ะอืมสวยมาก
Okay.
สามสิบสองคนค่ะ อ่ะ เริ่มเลยมา เราจะมาดูพร้อมกัน
เริ่มละ
อุ้ยพี่
แต่อันนี้ค่อยซูม
อุ้ยมันเป็น
โอ้ยเออเงาอ่ะ
เป็นน้ำเป็นสะท้อน
อ่าเออใช่เจ๋งมาก
จริงแต่วันนี้แอบจะไม่เห็นไม่เห็นหน้าเท่าไหร่นะ
อืมอืม
สามสิบสองคนไง
เน้นเน้นความแบบสวยไว้ก่อนนึกออกปะ
ใช่
จริง
สุความสวยของภาพอ่ะ
ใช่
เออ
เอ้ย
center center อันนี้ center สี่คนไง แล้วก็อันนี้สามแล้วก็เนี่ยเป็นแก๊งในใน
อืม
MV อะจำได้ปะอืม
อืมอืมอืม
ต่อไปค่ะ อ่าเขามีหลายแก๊งไง นี่ไง นี่ไง
ก็คือครบทุกแก๊ง
จริงครบทุกแก๊ง โอ้
มีมีชุด
มีนี่ มีรูปเดียวอุ้ยมิวสิ
น่า รักมากน่ารักทุกคนเลย
ก อุ้ย
ก็คือ
อุ้ยน่ารักจริงนะ
จะบอกว่าเราอะอยู่หลังกล้องใช่ป่ะแต่เราก็คือได้
เห็นชัด
เห็น
เห็น
เลย
ชัดกว่าอีกคนที่อยู่ข้างหน้ากล้องอีกอะ
ชัดกว่าคนอื่น
กูปวดคอแล้ว
เออดูแบบ
เปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนไหม
จริง
เรา
ไม่ไม่
หันหลังให้เลย
จริง ขอไปอยู่ด้วย อุ้ย อุ้ยโมบายพี่
อุ้ยน่ารักมา
เฮ้ย
ก
อุ้ย น้องภูมิ น้องวี พี่เชอร์
อุ้ยสดใสกันหมดเลย
จะบอกว่านี้น่ารักมากเลยนะ
เฮ้ยน่ารักมากเฮ้ยพี่เชอร์คือสดใสเวอร์อะ
พี่เชอร์คือแบบสามขวบ
จริง
พี่เจอสาม
จริง
พี่
ขวบ เออ
อ่า
ปานคณิง เจนนิส แล้วก็พี่เป้จ้ะพี่เป้โอ้ยเขามีชื่อบอกด้วยนะ
อืม
เราก็ไม่ทันอ่าน เขามีชื่อกำกับให้ด้วยจ้า
ไม่เราจำได้อยู่แล้วมันอยู่
คือตอนนี้เห็น ใช่
จริงจ้ะ
ในสายเลือด
จริงๆจะบอกว่าแบบเห็นพี่เป้ก็คือลืมนึกถึงหนังเลยอะลืมภาพนั้นไม่ได้แล้วอะ
ไม่จะลืม นึกถึงหนัง ตลกไงตลกอ่า นี่ไง นี่ไง จีจี้จีจี้เจ
เฮ้ย
น ฟอร์จูน แล้วก็พี่เนยจ้า น้ำหนึ่ง พี่ออนครูแก้ว แล้วก็ตาหวานจ้า แล้วก็มินเมนนี่ผักโขม พี่ออม แล้วก็น้องนิว เน่คันนิ้ง อันนี้ CGM เนาะ CGM สองแล้วก็ BNK รุ่นสามสองคันนิ้งสีตา
อืม กีตาร์
เฟม แล้วก็น้องพีคอ่า นี่แก๊งหนึ่ง
เฮ้ย
สตางค์แทนน้องแพมแพมรุ่นสามเนาะ แล้วก็
อืม
มีโอ้ยน้องมีน น้องมีนในนี้เป็น BNK รุ่นสามกันค่ะ อุ้ยหมดแล้ว
อุ้ยหมดแล้วเหรอเนื้อเพลง
แล้วก็จะเป็นจะเป็นเนื้อร้อง เนื้อเพลงเออ
อืม
อืม
อยากอยากรู้ว่าทุกทุกทุกเล่มก็คือเป็นอย่างนี้หมดเลยป่ะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคตอนแรกนึกว่าแบบจะมีเสื้อเสื้อแบบอื่นด้วยเนกอะป่ะ
เนาะ
อ่า
ชุดชุดอื่นๆที่ที่ถ่ายในวีอ่ะ
แล้วก็นี่ อันนี้หันหลัง เมื่อกี้ด้านหน้าสุดแบบ
อ๋อเอ้ยน่ารัก
หันหน้าแล้วก็หลังก็
Okay.
มีกิมมิค
ไซโยนะอันนี้ไซโยนาระของ
เก๋ๆนะ
มีกิมมิคคือจะบอกว่าแบบชอบความแบบคุมโทนของเล่มนะ
จริง จริง
นางนางคุมโทนแบบความสีฟ้าสีขาว
อืม
เนาะแล้วก็มีความแบบ earth tone แบบเหลืองน้ำตาลนิดหน่อยอะไรเงี้ยผสมมาน่ารักมาก
อืมอืมอืม จริง จะบอกว่าเออคุณภาพดีด้วยนะเนี่ยสีสีแบบเออสีดี
จริง จริงแล้วแล้วไม่ใช่กระดาษที่แบบว่าต้องเปิดอย่างระวังอะ
ใช่
เปิดแรงๆใครมีน้ำหนักแบบ
ก็คือเปี้ยง
น้ำหนักมืออย่างแรงๆก็
แต่ไม่ได้นะของเราก็คือต้องทะนุถนอม
ใช่เหรอ ใช
จริงจริง่ คือจะบอกว่าแบบโทนอะไรง่ายๆอ่ะแบบเผลอไปเปิดแรงๆก็ยัง
เออแรงๆยังได้อยู่เออ
ยังได้อยู่
สุดท้ายที่ต้องรุ้น
ถูกต้อง
อ่ะเรารู้แล้วว่าเราต้องเปิดอันไหน
อะไรนะ หนึ่งสองสามใครวะ
กลับด้าน
อุ้ย
ใครอ่ะ
อุ้ย น้องมีนเหรอ อุ้ยเป็นรูปนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่าโปสการ์ดเนี่ยก็คือเป็นรูป
สิผ้าอื่นๆอ๋
อีกอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งอ่ะ เออ
อ่า
อ
อ่ะ เอ้ย
นี่
พี่เนย
น่า
พี่
น่ารักมา
พี่เนยจ้
ก
เอออยากเห็นอ่ะ
า
อุ้ยน่ารักมาก
อยากจับ
เอ๊ะเขาเขาชุดชุดบ้านใช่ไหม
สดใสมาก
มันเป็นชุด
ใช่
อ่
บ้านเนาะ
ชุด
า
อืม
ชุดรถทัวร์ปะ
เออเออ
ชุดอะไรนะชุดรถทัวร์
ชุดคุณรถทัวร์
ขึ้นรถบัสพูดผิดพูดผิดมาไปทัศนศึกษา
เออ เออก็คือเป็นเป็น photo จริง ๆ เนาะ
ใช่ใช่
ใช
เป็นแบบ
่
แบบมันเลยอะไม่ใช่แบบด้านอ่ะ
จริงอืม
อันต่อไปเราก็ลุ้นโปสการ์ดกันเลยเนาะว่า
โอเคได้ค่ะ
ที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ย
จะเป็นใคร
เป็นใคร
เป็นใคร
บ้าง
บ้าง
อ่ะ
จัดเลย
Okay.
ไป
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ จะขึ้นมาทางนี้นะ
เออ
จะขึ้นมาทางนี้นะ
ระวังยับระวังยับ
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
อ้า
เอ้ยอุ้ยเขามีหลายชุด
ใครอ่ะ
น้ำน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่
น้ำหนึ่ง
งเขามีหลายชุดเอ้ยเรานึกว่ามีชุดเดียวแสดงว่าเขาต้องมีสามชุด
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งเป็นชุดเซม
ก็คือก็คือก็คือแบบสุ่มเอาอะว่าใครได้ชุดไหนในใน
ใช่
MV นั้น
ใช่ ฉันเอง อันนี้ฉันลุ้นเองมาหนึ่งเอาเลยนะหนึ่งสองสาม
เออ ไป เฮ้ย
ว้าย
ใครอ่ะ
คันนี้
เออใครใคร
คันนี้
เฮ้ย คือตอนแรกแบบสะดุดตาเพราะอะไรป่ะ เพราะว่าพื้นหลังไม่ใช่ทะเล
นึกว่ามิวสิก จริง
เออสระว่ายน้
เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่ามิวสิกแบบเนี่ยดูไกลๆเพราะผมสั้นไง
เออเออจริง
น่ารักมีซึ่งมิวสิกมีผมสั้นด้วยนะ
เอออยากเห็นอ่าอ่าซูมซูม
เออ
อืม ขอขอดูก่อน
อุ้ยคันนี้น่ารักจัง
อื
จริง
ม
เอาจริงอ่ะ แสดงว่าเราอยากได้ทุกคนแล้วแหละ
ำจริงเพราะว่าเรารู้รูปใครก็คือน่ารักหมด
น่า
จริง
เลย
รัก จะบอกว่างานที่จับมือล่าสุดอะที่เราไปที่เราไปนะไปซื้อน้ำเนาะ แล้วก็คือได้ที่ติดที่ติดทีวีอะเขาเรียกอะไร magnet อะ
อ๋อ magnet
ของน้องคณิง
Okay.
ทุกคนพร้อมไหม ทุกคนบอกว่าพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ คิดเองด้วยว่าเขาบอก
จริง หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม ใครใครมองไม่เห็น พี่ออน
พี่ออม
อุ้ ยจริงอุ้ยจะบอกว่าเนาะ
อู้สวยมาก นางมีความแบบ
จริง
นางมีความแบบเฉิดฉาย
พี่ออน
เออนางมีความเลิศอะนึกออกปะไม่รู้จะพูด
อะ
เนาะใช่เลิศเลิศอันเนี้ยคือเลิศเนาะไม่ใช่ไม่ใช่แบบแนวน่ารักเลยคือแบบเลิศแบบ
ยังไงนางมีความแบบ นางมีความเลิศเออนะ เออมีความ fierce มีความเลิศอะ
เออจริง
อ่ะซูมซูมหน่อยซูมหน่อย
ซูมินซูเมา
อืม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 
เพื่อน
อุ้ยน่ารัก
ได้ไหม
พยายามอะค่ะ
น่ารักน่ารักเผื่อคนอื่นเขายัง
โฟกัสไหมเนี่ยอ่ะโฟกัส
โฟกัส
ไม่มีไงแบบบางคนเขาแกะไปแล้วนะแต่บางคนยังไม่มีรูปที่เรามีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ฉันนะฉันเปิดก่อนนะก็คือกูเหมือนกูรู้แหละว่าเล่นไพ่เนี่ย
มือถ้าจับถ้าจับใช่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอะป๊อปเปอร์พี่ป๊อปเปอ
อ๋อ
ร์
ไหนขอดูนะขอดูรูปหน่อย
เฮ้ยมันเป็นชุด Rabbit First Rabbit
เออใช่
ใช่
อ้าวแสดงว่ารูปอ่ะ
อยู่ในอยู่ในนี้ด้วยแสดงว่าเขามีหลายชุดมากเลยนะเนี่ย
อ๋อเขาก็ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเพลงนี้เท่านั้น
อืมแต่มันแต่มันอยู่ในอัลบั้มนี้โอ้ไม่รู้แสดงว่าไม่รู้มีกี่ชุดเนาะ
อันนี้คือต่างจากเพื่อนเลยนะ เพราะว่า
จริง รุ่นสามนี่
คนละ mood อะอันนี้หมายถึงว่าหมายถึงว่าภาพนะคนละ mood เลยอะ
ใช่ใช่ อันนี้แบบสู้อะเนาะที่แบบอยู่เหมือนอยู่ในละครเอ้ยไม่ใช่อยู่ใน
เออ
short film ด้วยอะเออ
MV อ่ะเออเออเออชัดฟิล์ม
เออ ใครยังไม่มีคะ
อืมจริงๆถ้ามีลายเซ็นนะ
ดิฉันมีนะคะ ดิฉันมีนะคะ
เออขิงว่ะขิง
ใครไม่มีแต่ดิฉันมีนะคะ
ดูหน้าดูหน้า
เออจริงๆโต๊ะเนี่ยว่างมากเลยอะถ้ามีแบบสปอนสปอนเซอร์เข้ามาก็จะ
เออ มีที่ว่างใช่
เราก็จะแบบอ่ะสมมติถ้ามีสปอนเซอร์ยังไงสิ
สมมติเป็นอะไรดี น้ำ
อ่ะ
พูดอืมเจ็บคอนะพูดเยอะไปหน่อยขอน้ำแบบกระชุ่มกระชุ่มคอหน่อยค่ะโหดีมากเลยอ่ะกระหาย
ลูกค้าบอกว่า
แก้กระหาย
ลู ลูกค้าบอกว่าราดตัวเลยจ้ะ
โอเค สุดๆ ได้หมดเลย
ใครพร้อมมาได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว่างได้หมดเลยเนี่ย
จริง เคยเห็นแบบของแบบที่เขาไลฟ์สดขายมันที่แบบเต็มเลยอะได้มาแปะแปะแปะบังหน้าเราได้เลย
เออเอออย่างนั้นเลย ได้เลย
อะอะต่อไปห้าห้าใบแล้วเนาะอีก
ใช่
ห้าใบค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะสลับร่างกันหนึ่งสองสามเอ้ย
หนึ่งสองสาม เย้ ให้พี่วันรุ้นไป
แก
ก็คือรุ้นด้วยนะ รอลิงรอลิงรอลิงจ้ะ
รุน ชัดมากภาษาไทยอ่ะคนที่หก
คนที่หกจะเป็นใคร
เออ
แทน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 แท
แทนแทนแท
น
น
ก็คือยังแกะไม่เสร็จ
ต้องใส่เอฟเฟกต์ต้องใส่เอฟเฟกต์
ใครหนึ่งสองสามใครอะมองไม่เห็น
พี่
พี่
พี่แก้
พี่แก้วครู
เออ
ว
แก้ว
ครูแก้วของเราได้สวย
อุ้ย
อือหือ
มาก
โห
วีแซบอ่ะ
สวยจริง
จริง
โคตรแซ่บเลยอ่ะ
เนาะครูแก้วเขาเซ็กซี่
แล้วสีสีแดง
อันนี้
อยู่แล้ว
ด้วยนะ
ก็คืออีกเลเวลหนึ่งของ
น้องๆที่ได้
อ่าน้องๆนึกออกปะแบบความ
น้อง
fierce อะนึกออก
fierce
ๆอ่า
ปะเออ
เห็นความมั่นใจออกมาในแบบ
จริง
จริง
หลายๆรูปเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเนาะ
โมเน่
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเองเราเอง
บอนนี่
เออสวัสดีค่ะ โมค่ะ
สวัสดีค่ะ เน่ค่ะ
พวกเราคือโม
โมเน่
เน่
เออ อุ้ยแสดงว่ารุ่นสามเขาไอ้นี่หมดเลย
เขาเป็น First Rabbit มาหมดเลยเนาะเซต
อืมอืมอืม
อืม
เขา
จริง อุ้ยแต่วันนี้เท่เนาะน้องโมเน่อะ
ไหนดูซิสะพายกระเป๋ากำลังจะไปเข้าป่า
เนี่ย จริงที่แบบจะออกใช่ ไปล่าซอมบี้ไปเอาไปเอาเซรุ่มเซเซรุ่มถูกแล้ว
แต่พกแต่พกอะไรไปด้วยน่ะ เซรั่ม
เซรุ่มเซรุ่ม
เซรุ่ม
เออ
เซรุ่ม
เซรุ่ม
ถูกถูก
ให้
เซรุ่ม
ถูกถูกแล้วถูกแล้วสิคะตื่นเต้นไหม
เชอร์ เอ๊ะเราได้ เฮ้ยเราเมื่อกี้รุ่นสองมียัง เฮ้ยเราขาดรุ่นสองนะ
เอาล่ะ มาหนึ่ง
เฮ้ย
สองสามใคร
สองสาม
เฮ้ยเอา
อะ ไหน
เฮ้ย
อุ้ยได้ซ้ำ
ว้ายน้องได้ซ้ำได้น้องน้ำหนึ่งมาซ้ำ
ได้ซ้ำซึ่งรูปเดิมด้วยนะ รูปเดียวกันด้วย
จริง
ใช
ชุดเดิม
่
แสดงว่าก็น่าจะมีแค่รูปเดียวปะต่อคน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เออมีใครมีใครได้รูปอื่นมาแชร์กันได้นะ
จริงค่ะ อ่ะเหลืออะไรสองอันสุดท้าย
อ่ะ
อ่ะคนละอัน
เราพร้อมกันเลยไหมล่ะ
เอาปะล่ะ มา
มา
Okay.
ฉันเห็นชุดลายดอก
จริงเหรอ อุ้ย
แต่ไม่ได้ดูว่าใคร
แสดงว่าต้องเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ไม่ใช่รุ่นสาม
อ๋อ เพราะว่าไม่ใช่ First Rabbit
ใช่
อ่ะ
หนึ่ง
เอ้ย
สองสาม
สองสาม
เอ้ย
อุ้ยโมเน่อีกแล้ว
เฮ้ย
พี่ออ
พี่ออน
น
น่ารักมาก
แสดงว่า
โมเน่ใช่ใช่
มีหลายชุด
เฮ้ย เอ้า
โมเน่
โมเน่แบบสดใส
First Rabbit เออ อันนี้ชุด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 ของอะไรนะเขาเรียก
อ่ะ คู่คู่
เฮ้
First Rabbit Set
ยโอ้ยดู
ซูมก่อน
เออ
พี่ออน
นี่
ยิ้มสดใสมาก
จริง
จริง
พี่ออนนี่นี่นี่ชุดน่ารักด้วยนะ
อ่ะ ใช่ชุดน่ารักชุดลายดอก
เฮ้ยพี่ออนเออ
เอ๊ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชาลาอะไรเขาใส่สีแดงเหรอ
เออเนาะนี่ก็สีแดงสีแดง
เนี่ย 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 เนี่ย
เออ
เออ
ลงมาแล้ว
อ่ะอ่ะให้ทวนทวน ทวนให้เขาดูซิว่ามีใครบ้างอีกทีหนึงไป เย่
อันนี้ที่เราได้นะคะ
เออ
ก็จะมี
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งสอง
สองใบ
สองใบ
ชุดเซมของซิงที่สิบเอ็ดต่อไป
อ่า ต่อไปสิ
พี่ออม
พี่ยอม
พี่ออม CGM จริง
สวยมากใช่
สวยว่ะ ก็คือเนี่ย
ดูดูแบบเจ้าหญิงมากเลยอะแบบ
เราก็คือ ก็คือขอดู
เอออยากดู
แล้วก็คือแบบ
อยากดู
ขอดู
ตื่นเต้น
จริง
กันซีนกันซีนหน่อย
กันสิต่อไปคันนี้
ฮันนี่
เออ
อ่าสดใส
สดใสจริง
สุดๆ จริง อันนี้ อันเนี้ยชุดชุดเล่นทะเลเนาะ อันนี้แบบชุดเพิ่งลงจากรถบัส
อ่าถูกต้อง
คันนี้อะ
อืม
เพิ่งลงจากรถบัส
ปั๊บป้า
ปั๊บป้าเออ ก็คือในอะไรเขาเรียกอะไรนะ ใน short film เหรอ short
ใช่ short film
อ่าอ่า
film
ใช่
อืม
ไหนป๊อปคอร์นคนไหนดูอยู่
จริง
ก็โมเน
เออ มีสอง่ชุดเนาะของโมเนี่ย ก็คือชุดหนึ่งเป็น
ใช่
MV First Lap Date อีกอันหนึ่งเป็น
เป็น
short film
ถูกต้อง
ครูแก้
ครูแก้
ว เอ
ว
อ
เออ
ก็คือชุดเล่นทะเลเหมือนกัน
จริง
จริง
inner inner กูแก้วได้เลย
inner มันได้
inner เซ็กซี่ถ้า
อ่ะ
จริง
พูดถึงเรื่องเซ็กซี่นี่ก็คือครูแก้วนี่ต้องให้เขาเลย
ต้องให้
ที่สุด
Okay.
พี่ออน พี่ออน
อ๋อ ได้อ๋อรูปนี้ก็สดใสมาก
จริง
ดูรอยยิ้มนางสิ
เอาจริงน่ารักหมดเลย ทำไมไม่รักทุกคน
อ่า แล้วก็
พี่ออน
เนย
เออพี่เนยจริง
นั่งลง นั่งลง
มองไม่เห็น
นั่งคืนพี่เนยนะคะ
พี่เน ย
อ่า สดใส
ก็คือแก๊งนี้เขามาแต่สีแดงนะ
จริง
อ่ะ
ครบ
อันนี้นะคะเราขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกของของของเราเนาะหนึ่งชุด ซึ่งเราขอน้องคณิงไปแล้วกันนะคะ
เออ
เอาล่ะ อ่ะ กลับมาที่กิจกรรมอ้าวเราบอกแล้วว่าเราขอเก็บอย่างนี้ อีกเก้าวันคืออะไร อีกเก้าวันคือเราจะมาแจกทุกคนกันค่ะ
เออ
แต่ว่าคือจะแจกเนาะแจกเป็น photobook หนึ่งชุดมี
เป็นชุด
music card เนาะแล้วก็พร้อมกับ
ใช่ค่ะ โป๊ส
รูปน้องๆ BNK หรือว่า CGM48 นะคะหนึ่งใบ
Okay.
กติกาเป็นยังไงสิ
ง่ายๆเลยนะคะก็คือเราจะโพสต์ไปที่ Facebook Fanpage นะคะ ส่วนเพื่อนๆก็คือมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า 1. ชอบอะไรใน
อัลบั้มนี้
อัลบั้มนี้
เออ ซิงเกิลที่สิบเอ็ด
อ่า ใช่ แล้วก็ 2 ก็คืออยากให้พวกเรา HaeMaDuu นะคะทำ
คลิปอะไร
คลิปอะไรเกี่ยวกับ
อืม
BNK48 แล้วก็ CGM48
CGM
ใช่แล้ว
ง่ายๆกันเลยนะคะ เราจะสุ่มแจกทั้งหมด 9 ใบ ซึ่ง 9 9 ใบเนาะเมื่อกี้ทำมือนี้ 9 ใบนี้
แล้วก็จะสุ่มแหละเนาะว่าแบบ อ่ะ คนนี้ได้นี่ไปนี่ไปอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าจะจะโพสต์ใต้คลิปนี้ได้ไหมเอ่ย
ใต้คลิป
โพสต์โพสต์ได้แต่ว่าไม่นำมานับ
ใช่อยากให้ทุกคนไปร่วมร่วมสนุกใน Facebook Fanpage มากกว่าเนาะเพราะว่าเราจะได้มีช่องทางการติดต่อ เราจะได้ติดต่อกันง่ายดายในการแลกเปลี่ยนที่อยู่เนาะ
ใช่ใช่
Okay.
ใช่แล้วเนาะแล้วก็ในใน Facebook เองเนี่ยก็จะแชร์ได้ง่ายด้วยเนาะสม่มุติว่าเอ้ยเรามีเพื่อนที่ชอบ
ใช
BNK เหมือนกันก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ตรงนี้ด้วยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมก็ได้
เออให้มา มีคำถามค่ะค่าส่งฟรีหรือเปล่าคะ
อ่า
ฟรี
เอ
เอ
อยู่แล้ว
อ
อ
ค่ะ
มาลุ้นกับเราก็คือแค่เปิดใจกว้างๆ
ใช
เอาความชอบของตัวเอง
่
ความรักของตัวเองมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะถูกต้อง
เดี๋ยวเราก็จะประกาศเหมือนเดิมเนาะว่าใครได้รางวัลนี้บ้างก็คือทั้งใน
อืม เออ
Facebook ใน YouTube ของเราด้วยนะใครอย่างที่บอกเนาะว่าถ้าใครเห็นคลิปตัวนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ได้เลยว่าใครได้รูปภาพของใครบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่เนาะ เออเนาะ
นะ
อวดหน่อยใครได้ใครบ้าง
ใช่แล้ว
อวดให้แบบอิจฉาหน่อย ใครได้มิวสิกบ้าง
เออ
อวดให้พี่พี่วันอิจฉาใครได้โมบาย
ใครได้โมบายไป จริงสำหรับพวกเราก็มีช่องทางติดต่อ 4 ช่องทางเหมือนเดิมเนาะก็คือ
ใช่แล้ว
YouTube Twitter TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ
Facebook ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะ เราจะแห่มาดูแห่มากินแห่มาเล่นหรือแห่มาคุยอะไรก็อย่าลืมติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อยากบ๊ายบายด้วย
นี่
เออ
อ๋อ
มาเล่นกันนะคะ
อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะ
Bye แล้วก็ปิดแบบยูทูบเบอร์ เอามือเอามือปิด
มึงปิดผิดไหม
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ เอาไปอีกรอบเออ